ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับเกมที่สนามช้างอารีนาครับระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ
คนส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับ ส่วนนครปฐมครับมาในระบบ
ครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่บุรีรัมย์เองยังต้องลุ้นเข้ารอบนะครับจำเป็นต้องชนะ ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วครับเกม สี่สิบห้า นาทีแรกที่ช้างอารีนาอาแล้วครับโอกาสของบุรีรัมย์เขาซิสครับไหลทางซ้ายเชดาเยฟเชดาเยฟมุมไม่มีแล้วครับหักมาก็ไม่ดี บอลไปติด ออกหลังนะครับได้เป็นลูกเตะมุมครับ
ไปจากเท้าเลยครับแล้วเกือบถึงหน้าประตูนะครับ ยังดีที่บล็อกไว้ได้แล้วโอ้โห บอลเนี่ยมันฉลับสองต่อนะครับไปชนเสาด้วยซ้ำไป
เกือบทางนัดที เชดาเยฟไปทางแคบอีกแล้วปาดเข้ามาลูกนี้เอาแล้วแปะคือจริงโอ้โห แม่ลูกนี้ถือว่าบุรีรัมย์ก็ทำได้ดีที่สุดแล้วครับแต่ว่าต้องชมคนนี้ครับปัดได้ยังไงครับลูกยิงของ
ทำท่าจะไม่ไปสุดท้ายไปครับเปิดกลับมาพีรดลจับคืนให้เขาสิทธิ์แล้วยิงจังหวะเดียวแล้วโอ้โห ต้องบอกว่าปฏิกิริยาเนี่ยไวมากนะครับ วัฒนชัย ช่วยเซฟไม่ให้ทีมเสียประตูจังหวะนี้โอ้โหเนี่ยครับ
ธีรทรให้มาสัสลักษ์ พีละเป็นรัตนากรหยอดลูกนี้สุภชัยพักอกแล้วจังหวะจะตามลูกที่โชว์มา หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับโอ้โหพีระดลครับโฉบมาเก็บตกจังหวะนี้บุรีรัมย์ขึ้นนำนครปฐมไปแล้วครับ
นาทีที่ยี่สิบเก้าครับธีรดลสอดมา ยิงให้
จุดตรงนี้ ไม่ล้ำนะครับ โอ้อาจจะมีมือแล้วก็ โอ้โหว่าจังหวะพีระดลโฉบมาเนี่ยไม่น่ามีอะไรครับถ้าจะมีก็จังหวะสุภชัยเนี่ยครับ
อืม
อาจจะเหมือนมีผลักแล้วตอนบอลตกลงมาเนี่ยบอลอาจจะโดนมือหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูตรงนี้
อ
อืมแขืนซ้ายโอ้โหแม่จังหวะแขนซ้ายงัดตรงเมื่อกี้เนี่ยมันก็น่าจะเข้าตาพอสมควรเลยนะครับ
มครับ
ธีราทรอ้อมหลังไปแล้วครับแต่ว่าเลือกให้พีระดลพีระดลไหลขึ้นธีราทรเปิดมาแล้วก็โอ้โห แม่จริงธีราทรก็ยิงได้แต่ว่าเลือกให้ตัวที่โอกาสดีกว่าครับ
ครับทางฝั่งนครปฐมดูครับทำเกมมาสวยแล้วธีรทรสอดมาไม่ล้ำหน้าครับหักกลับมาโอ้โห เหน่งๆแล้วครับทางเชดเยฟ ให้จังหวะยิงเหมือนมันสุดปลายเท้านิดนึงครับแล้ว ต้องล้มตัวยิงครับสุดท้ายบอล
อนุกรสสลักล็อกแล้วแต่งเข้าขวาเปิดลูกนี้วิ่งมาจริงโอ้โห แม่เกือบจะแก้ตัวจังหวะพลาดก่อนหน้านี้ได้ครับแต่ว่าคนนี้นี่ก็สุดจริงๆครับวัฒนชัย
โอ้โหลูกนี้ไม่น่าเชื่อครับเยฟดูครับ นานๆจะขึ้นมาทางขวาทีครับแล้วทำได้ดีครับทางศศลักษณ์เปิดมาถึงเสาไกลแล้ววิ่งมาหวดโอ้โห คือบอลไม่ห่างตัวมากครับแต่ว่ามันมันแรง
คาวซิสเอาครับรัตนากรมีโอกาสได้ลองซัดลูกนี้โอ้โหเอาปัดทิ้งยิงแล้วก็ไม่เข้าครับโอ้โห แม่ไปปล่อยให้รัตนากร
เซฟของวัฒนชัยครับสองทีครับ ปัดออกมานี่น่าจะมีโอกาสที่ดีแล้วครับที่จะได้ประตูครับทางฝั่งบุรีรัมย์แต่ว่ายังยิงไปติดตัวครับดูครับ
แล้วคนเดิมด้วยนะครับเชียร์ได้พีระดล
โอ้
พีระดลตัดเข้ามาด้านในพีระดลซ้ายมีไหมซ้ายเห็นด้วยเอาละครับเชดาเยฟเปิดจัดโอ้โห ซ้ายนี่จริงเลยครับรามิลเชดาเยฟบอลข้ามคานครับ
ใจคอจะยิงครับ นาทีเนี่ยหุบเข้ามาตรงกลางแล้วโอ้โห ก็คือมีเวลามีพื้นที่ให้ได้ตั้งป้อมยิงครับแต่ว่า จังหวะยิงมันเหิน
เป็นฝ่ายออกนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับได้ประตูขึ้นนำจาก พีระดล ฉ่ำรัศมีในนาทีที่ ยี่สิบเก้า ของการแข่งขันครับ ครึ่งหลังก็ทางบุรีรัมย์นะครับเปลี่ยนมาบุกจากขวาไปซ้ายแล้วโอ้โหแล้วเป็นใบที่ ใบที่สองแล้วนะอ้าวแต่ว่าจังหวะนี้อาแล้วครับได้กลับตัวไหลมาเอ้าเน่ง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 ยิงลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหแล้วคู่เดิมด้วยนะครับ ครึ่งแรกก็คู่นี้แหละครับสุภชัยกับพีระดลแต่ว่ายังไงครับน่าจะมีจังหวะนี้ที่มีมีลุ้นจะได้ประตูนะครับเนี่ย
มีอนุกรอีกคนนึงครับแบ็กซ้ายของนครปฐมเนี่ยไม่ได้เช็คไลน์ด้วย คือจังหวะคืนมาให้ พีระดลจังหวะนี้ไม่มีอะไรแน่ครับแต่ว่า ต้องดูจังหวะแรกครับที่สอดมารับบอลของธีราทร โดยทางด้านของสุภชัยนะครับ
โอ้ แม่นี่เท่ากับว่า ตายอีกแล้ว เชดาเยฟตัดมาแล้วซัดเองลูกนี้ บอลพุ่งตรงแนวเลยครับอ่าครับเป็นธีราทรแล้วปั่นเลยครับลูกนี้โอ้โหไปตรงตัวครับ โอ้วัฒนชัยนี่วันนี้ก็ถือว่าเหนียวจริงๆนะครับ
ก็หลาย
อากิจให้ลูกนี้ ยังทันครับยังทัน เชดาเยฟ เชดาเยฟยกมาลูกนี้ได้โคกโอ้โหข้ามคานครับโกรานคาวซิสไม่ได้ลูกที่สามครับบุรี
การประสานงานกันของสองผู้เล่นต่างชาติของบุรีรัมย์ครับดูครับ เชียร์เยฟแล้วโอ้โหวิ่งไปหาที่ว่างนี่ดีมากครับเขาสิทธิ์แต่ว่า จังหวะโหม่งเนี่ยตัวเนี่ยตกลงมาพอดีครับ ทำให้คุมทิศทางไม่ได้บอลข้ามคานออกไป
คือลูกนี้เชดาเยฟก็เจตนาเปิดให้คาวซิสนะครับโดย เปิดมาลูกนี้ได้โคเอาบอลเอ้าเข้าไปเลยครับอาละครับไล่มาหนึ่งต่อสอง อู้ลูกนี้ดูโรซิมี่ครับตีไข่แตกให้กับนครปฐมครับ ใครหรือเปล่า อือชิงจังหวะเล่นก่อนสุภชัยนะครับ สุภชัยไปคุมห่างครับ
แล้วมีดิออนคูนยืนอยู่ด้วยนะครับคนสุดท้ายไม่น่าจะล้ำหน้าครับ ตัดหน้าสุภชัยแล้วมงเข้าไปที่เสาแรกเลยครับดูโรซิมี่
ลุ้นจังหวะนี้ก่อนครับเตะมุม เปิดไปเสาไกลได้โขกลงพื้นเอ้า สามหนึ่ง ไปเลยครับโอ้โหสุภชัยใจเด็ดครับ ก็ถือว่าแก้ตัวกับจังหวะที่เขาประกบดูโรซิมี่พลาดนะครับก่อนหน้านี้โอ้ลูกนี้หม่งดีจริงครับหม่งกดลงพื้นผ่านมือวัฒนชัยเข้าไปครับ
ไม่มีตัวประกบเลยครับจังหวะขึ้นเทคของสุภชัยครับ
ในฤดูกาลนี้ของสุภชัยใจเด็ดดูตรงนี้โอ้โห อนุศักดิ์เนี่ยไม่เห็นด้านหลังนะครับสุภชัยมาแล้วขึ้นได้สูงกว่ากันแล้วหม่งดีด้วยครับ
วันนี้ลงมานี่มีส่วนพลาดทั้งสองประตูเลยครับทางอนุศักดิ์ครับ จังหวะนี้เทคไม่ถึงบอลครับจังหวะ
โอ้โหมาเป็นแผง ธีรทรมาแล้วแล้วให้ธีรทรตามนัดธีรทรหักกลับมาลูกนี้บกเรียบร้อยคราวนี้ไม่น่าล้ำอะไรแล้วครับโอ้โหถ้าดีใจขอว่ายน้ำสักหน่อยครับสุภชัยใจเด็ด สี่หนึ่ง ครับคนนี้มาพายเรือให้ด้วยโอ้โห รัตนากรครับ
ปิดเกมเลย นี่ครับจังหวะธีราทรสอดมาไม่ล้ำหน้านะครับแล้ววิ่งมาเนี่ยตัวประกบไม่มีครับ ตัดหน้าทางด้านของอนุกรนะครับหม่งเข้าไปทางสุภชัย ไม่ล้ำนะครับจังหวะนี้
คือวิ่งมานี่ก็ลายเดียวกับกองหลังพอดีนะครับจังหวะที่ออกบอลให้ของรามิลเชดาเยฟนะครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ